สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้าบ้านนะคะกำลังจะเดินทางไปสมุยนะคะทริปนี้นะคะ4 วัน 3 คืนนะสมาชิกทั้งหมด 10 คนเด็ก 2 คนเป็น 12 คนนะคะ ก็เดินทางโดยรถคันนี้นะแต่เราไม่ได้ไปพัทยานะ รถคันนี้นะคะ 20 ที่นั่งนะคะ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ <laughs> เพราะของเราเยอะมากนะ คันเบิ่มๆเลยนั่งสบายๆนะนี่สมาชิกของเรานะคะเสียบอยนะคะเสียบอยกับเจนุชนะคะ อันนี้พี่มือขับของเราวันนี้นะคะ นี่พี่โน้ตนะคะพี่บอสนะคะ
เรามาถึงกันแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวเจอกันที่นู่น
ไอ้ยะ
นี่ลูกเทพลูกเทพ
ใครวะนี่ยิ้มด้วยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อย เอาไปด้วยนะคะ คงไปคานเล่นอยู่ที่นู่นนะคะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเดี๋ยวแวะกินข้าวอะไรก่อนเนอะพี่บอสเนาะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงกว่าแล้วนะคะ เราก็มาถึงสมุยยังไม่ถึงสุราษฎร์ท่าเรือซีทรานนะซีทรานนะคะ ก็มาซื้อบัตรนะคะ บัตรหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ผู้ใหญ่ 120 บาท เด็ก 100 บาท เอ้ย เด็ก 60 บาท โทษที เด็ก 60 บาท เด็กก็คือ 100 ถึง 150 เซนติเมตรนะคะ จะเสีย 60 บาทนะคะ เด็กเล็กกว่านั้นไม่เสียนะคะ ผู้ใหญ่ 120 นะคะ ไปอย่างเดียวนะ เรายังไม่ได้ซื้อขากลับนะคะ ตอนนี้เรารออยู่นะว่า เราจะได้ไปตอนกี่โมงนะคะ ก็คิวก็ ให้ดูนะคะนี่เป็นคิวนะคะ เรารู้สึกจะเป็นแถวแรกแล้วแหละตอนนี้ตอนแรกเรารอนานมากเลย แถวด้านซ้ายไปก่อนนะคะ ก็น่าจะประมาณเที่ยงนะก็จะได้ขึ้นนะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นไงต่อค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ เรือเขาแบบงงๆแปลกๆเนาะต้องแบบศึกษามานิดนึงเนาะคือ วิธีการของเขาอ่ะ มันแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็คือว่ารอคิวนานมากถ้าไม่ได้จองนะแนะนำให้จองมาก่อนนะคะ แล้วพอเข้าไปอ่ะเขาก็จะให้เราลง แล้วเขาก็จะไม่บอกอะไรเรา เราก็จะไม่ได้หยิบของลงมาเขาจะให้เราแยกกับรถนะคะแต่เขาจะไม่บอกเราจะบอกว่าให้ลงมาเลยนะคะ ถึงตอนนั้นคือเราต้องหยิบของที่เราจำเป็นต้องใช้บนเรือ เพราะเราจะต้องอยู่บนเรือ1 ชั่วโมงครึ่งเนาะนะคะตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นดอนสักซิตี้อะไรดู นี่นะคะ ก็เรือลำใหญ่นะคะ ที่นั่งสบายมีที่นั่งข้างบนนะคะ open air มีที่สูบบุหรี่มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็พอใช้ได้ แล้วก็มีส่วนของเป็นห้องแอร์ข้างล่างกว้างมากนะคะ อันนี้ไม่ได้น่าท่องเที่ยวนะ เป็นแบบเป็นฤดูไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวอันนี้เป็นฤดูโควิดนะคะ ก็เรือก็ไม่ถึง 50%นะคะที่นั่ง เดี๋ยวให้ดูนะอันนู้นคือที่เราจะไปกันใช่ไหม มองเห็นไหม โอเคนะคะเราหน้าไปทางนี้นะคะ ให้ดูวิว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเกาะสมุยแล้วนะคะ มีนกนางนวลเยอะมากเลย บินตามเรามา ไปแล้ว ถึงแล้วนะคะ
นี่คือบรรยากาศบ้านพักของเรานะ วิวภูเขาสวยมาก นี่คือประตูทางเข้านะครับผม เดินเข้ามา เราก็จะได้ เจอวิว ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห มีสระว่ายน้ำ และมองเห็นวิวทะเล ในรถ นี่คือห้องของพวกเรานะ เรามากันเป็นหมู่คณะใหญ่ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่คือเตาอะไรน้องพัก
บาร์บีคิวจ้ะ
เตาบาร์บีคิวใช่ไหมมีเตาบาร์บีคิวให้ด้วย
โอ้
เป็นไงเล่าเตาบาร์บีคิว
ด้วย
แล้วดูหมู่คณะของพวกเรา ห้องอย่างหรู เราเฮียอะไรของมึงเยอะแยะอีก
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ villa แล้วนะคะ ทางเข้าก็ยากมากชันมากนะ แต่ว่าก็ได้วิวที่ดีนะคะ ก็ถ้าใครมารถใหญ่ก็ท่าทางจะยากนะคะ เข้ามาใน villa ก็จะเป็น pool villa เลย มาถึงมาเห็น pool villa เลยนะ ลึก1เมตร45นะคะ ตรงนี้จะมีโต๊ะพูลแล้วก็ส่วนของ เหรอ ตอนนี้มันเป็น living room นะคะ
ไอเอหมอนอนนี่
โอเคนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปห้องนอนก็ต้องเดินนะสำหรับคนที่
แค่ที่บุหรี่จะลงไป
โหเดินยาวเลยอะ ใช้รถเข็นก็อาจจะ ลำบากนิดนึงนะคะ ฝั่งนู้นก็ยาวอย่างนี้เลยเหรอ โอเค นี่เรากำลังจะไปเลือกห้องนอนกันนะ
นี่ห้อง โอ้
นะคะ ทุกห้องเป็น sea view หมดนะคะ ทุกห้องเป็น sea view หมด
อันนี้ก็ห้องนอนมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลย
อันนี้ห้องน้ำห้องนอนที่หนึ่งนะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำเลยอย่างนี้นะ เป็น sexy bathroom นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ทุกห้องเป็น sea view หมดเลยนะคะ เปิดออกไปก็จะเป็นแบบนี้
มีสองห้องอ่ะ
ค่ะ อันนี้เดินเดินบันไดน้อยหน่อยใช่ไหม แล้วก็อีกห้องหนึ่งน่าจะเป็นเหมือนกันเนาะ อุ้ยเหี้ย <laughs> สะดุดเข้ามาก็เป็นแบบนี้ห้องนี้เย็นจัง
โอ้มีลำโพงด้วยเว้ย
ใช่ใช่ ก็เหมือนกันนะคะ เป็น sexy bathroom เหมือนเดิม วิวเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
อันนี้มีงานอาร์ตจากชาวนาวินด้วยนะ
ห้อง <laughs> ห้องข้างบนว่ามันเดินยากไหมเออ เปิดแอร์ให้เลยก็ดีเนาะ ขอบคุณค่ะ ห้องข้างบนคือขึ้นจากห้องที่กินน้ำเมื่อกี้เหรอคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ villa แบ่งออกเป็นสองฝั่งนะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายก็คือเมื่อกี้นะคะ
อันนี้ห้อง
ห้องน้ำรวม
น้ำรวม
ใครใช้ก็ได้นะคะ
ห้องน้ำรวมที่คนเล่นน้ำไงเนี่ยคนเล่นน้ำตรงนี้ใช่ไหม
อาบได้เลย เยี่ยวเลย
บาร์บีคิวตรงนี้
ค่ะแล้วก็เดินลงไปเป็นฟิตเนสค่ะ
ฟิตเนสอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเป็นฟิตเนส
ฟิตเนสต้องใช้บัตรเปิดประตูอะไรป่ะครับ
ไม่ค่ะ
ของที่นี่เลย
ของเราเลย
ค่ะ
ใช่
เราใช้เฉพาะของเรา
ของที่นี่ใช้ได้เลยค่ะ
ใช่เอาห้องนอนอยู่ตรงไหนคะไปดูห้องนอนที่เหลือนะคะ อีก3ห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ dining room นะคะ แล้วก็มี
ไอ้บอยไปไหนแล้ววะ
kitchen ด้วย อันนี้อะไรอะห้องน้ำเหมือนกัน
เป็นห้องเก็บของ
อ๋อ ห้องเก็บของนะคะ นี่ baby cot เอ้ย
เก็บ
ตรงนี้เหมือนเดินน้อยกว่าเหรอพี่หนึ่ง
บอกกัน
หรอ
ตรงนั้นมันทางเดินยาวเฉยแต่ชันพอกัน ใช่ป่ะ
เปิดแอร์เลย เปิดแอร์เลย ตรงนี้มี3ห้องนอนนะคะ อะไรอ่ะ พี่จินตรงนั้นน่ะ ห้องนอนเหรอ โอ้ใครอยู่ก็อยู่เหอะ ไม่อยู่ <laughs> โอเค ตรงนี้มี2ห้องนอนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สเปคห้องแต่ว่าเปลี่ยนสีนะคะ ก็เป็น sexy bathroom อย่างนี้นะคะ แล้วก็
ถ้าเปิดค้างไว้แบบนี้ก็มันจะเวลาลม
ห้องก็เป็น sea view เหมือนกันนะคะ
ก็มี
นะคะ ทะลุกัน2ห้องเนาะ ติดกันทะลุกัน2ห้องนะคะ นุชนอนนี้เหรอ โอเค อันนี้เรามีผู้ร่วมทริปนะคะ น้องนุชนะคะ
แนะนำให้ปิดก่อนมืดนะคะเพราะเดี๋ยวมียุงเพราะว่ามันอยู่บนเขาอะค่ะ
อ๋อมีแบบยุงเข้าใช่ไหม แต่นุชจะเปิดแอร์เลยก็ได้นะ โอเค แล้วก็อีกห้องหนึ่ง <laughs> ก็คืออยู่ข้างล่างนู่นเลยนะคะ อย่างกระถ้ำอ่ะเนี่ย ดีป่ะ
ได้เหมือนกันไอ้
ขอไม่ลงแล้วกันนะ เพราะว่า โห มันลึกมากเลย อย่างกับห้องใต้ดินเนี่ย เนาะ อ่ะ
แต่วิวสวยนะคะ
วิวเหมือนกันปะคะ อ่ะ ไม่ลงแล้วกัน แล้วรองเท้าฉันไปไหนนะ อ่ะ ก็นี้รีวิวห้องนะคะ แล้วค่ะ ใครจะมานะคะ ก็ search ชื่อมาได้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาจะแนะนำตัวนะคะ ขอถ่ายไว้ก่อน
อันนี้จะเป็นน้ำสำหรับดื่มนะคะก๊อกเล็ก
ค่ะ
แล้วก็มีไมโครเวฟเครื่องอบแล้วตัวนี้เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ
ต้องทำกาแฟมีเม็ดกาแฟให้ไหม
นี่ค่ะ
มีให้อยู่แล้ว
แล้วถ้าตรงนี้หมดนะคะ จะมีค่ะ
โอเคค่ะ มีให้ refill นะคะ วิธีการค่ะ
ก็ ตรงนี้จะเป็นสำหรับเติมน้ำค่ะ
อันนี้เติมมาให้แล้ว
ก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ข้างในจะเป็นที่สำหรับทิ้งกากอะค่ะ
อ่ะฮะ
ดึงออกมาได้เลยเป็นเซตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานมันจะปิดอัตโนมัตินะคะ
ค่ะ
ก่อนจะใช้งานเราต้องวอร์มเครื่องประมาณสัก5 นาทีอะ แก้วกาแฟจะอยู่
วางเครื่องแล้วก็กดยังไงอะกดเมนูเหรอ
ต้องรอค่ะต้องรอเครื่องขึ้นว่า
อ๋อ
ready อะค่ะ
โอเคค่ะ
ตรงนี้จะเป็นเซตแก้วกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกาแฟช็อตเล็กสำหรับเอสเปรสโซ่
อืม
นี่จะเป็นถังน้ำแข็ง shaker โบชานะคะแล้วก็ที่เขียว
อ่าฮะ อือฮึ
อันนี้เป็นน้ำฟรีแล้วก็เครื่องดื่มฟรีสำหรับรวมตั้งค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ แล้วก็ freeze อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
freeze โอเค
ตรงนี้ก็จะมีเครื่องอบขนมปัง
อ่าฮะขนม อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นตู้แช่ไวน์ค่ะ
อ๋อไม่ได้ใช้ก็ต้องเสียบปะ
เดี๋ยวเรา เสียบให้
มีอีกค่ะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำครัว
ค่ะ
จะมีกระทะ
เตาแก๊สเป็นเปิดยังไงเอ่ย
เตาแก๊สสามารถใช้งานได้เลยค่ะ
ก็เปิดได้เลย แล้วก็ต้องโอเคปิดกดค้างใช่ไหมคะ
กดค้างค่ะ
แล้วก็ดูดที่ดูดควัน
ที่เดือดร้อน
โอเคโอเคก็ basic ค่ะ
ช้อน
โอเค
อุปกรณ์มีดค่ะ จะมีตรงส่วนนี้หมดเลย
โอเคค่ะ
อันนี้จะเป็นจานรอง
พวกผ้าทั้งหลาย ผ้ารองจาน
สีเขียว
เดี๋ยวไม่พาไปโอเค
ก็มีใบชาให้
โอเคค่ะ
ส่วนแก้วไวน์อันนี้จะเป็นส่วนของแก้วไวน์
โอเคค่ะ แก้วไวน์แก้วแชมเปญแก้วช็อตมีไหมแก้วช็อตอ๋อโอเคมีหลายไซส์โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพอลงมาจากหน้าบ้านนะคะก็จะมีที่ให้เดินลงต่อไปนะเดี๋ยวเราลองดูนะคะเขาบอกว่าเป็นฟิตเนสนะ ฟิตเนสนะหรือว่ายิมเล็กๆนี่เองแหละไปกัน โอเคนะคะใช้ได้เลยนะมีโต๊ะเก้าอี้นั่งตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็วิวแบบนี้นะคะก็มี weight นะ set weight มีเดินใกล้ๆหน่อย set weight นะคะ1 ถึง 10 กิโลนะแล้วก็จักรยานมี pedal อันนี้เป็น pedal นะคะไม่ใช่จักรยานนะเป็น pedal นะคะแล้วก็มีเก้าอี้ เสื่อโยคะกับบอลเด้งดึงเด้งดึงนะคะแล้วก็มีลู่ track มีลู่วิ่ง เวลาวิ่งก็จะได้วิวแบบนี้แฟบนี่อย่างเลิศนะอย่างเลิศนะโอเคค่ะ
It's not a game, it's a rich thing.
ลงไปแล้วไง
เบาเล่นบ่อยๆสิ
ได้ มันได้ที่พี่
กูลงไปแล้วไอ้ห่ากูไม่มีเสื้อผ้าใส่
ผมขอพี่
มึงไปลงไปแล้ว
มีว่าอะไร
ถ้าพี่เอ๋ไปเนี่ยไม่มีใครไป
เฮ้ย
เขาไปแล้ว
ลงไปแล้วเห็นปะมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นกันไหม
พี่อะไรผมพี่
ไม่เอาเดี๋ยวกูล่วงไม่เอา
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงผมอยู่
ไม่เอากูไม่เอากูล่วงเดี๋ยวกูไปโยน
มึงจับเพี้ยงลงน้ำมาสองตัวแล้วเนี่ยไม่มีใครไป
ไม่ใช่ไปอะไรวะพี่น้องหนีเลยไหมนั่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันให้เกียรติมึงนะที่มันคุยกับมึงเนี่ย
ไม่เป็นไรได้ไง
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ตัดให้
ไม่ได้มันทางมันไม่พอ
ไปเล่นอะ
ลงแล้ว
เกียรติมึงคุยกับมึงได้พูดไปแล้ว
ไปด้วยกันผมไปเอง
ไปแล้วไงกูว่า
เฮ้ยเหยื่อมาแล้วเฮ้ยบอยบอยเหยื่อมาแล้วบอย
ไอ้บอยเหยียบมาแล้วไปแล้วจับเรือก่อนกูไปไว้ที่หลัง
อ้าวสองคนผัวเมียนี่ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
พี่ไปด้วยทำไมงั้นอ่ะมันไม่ได้ของ พี่รถเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เดี๋ยวไปขอที่ออก
ต้องการอะไรวะ
เดี๋ยวไปดูเรือตรงนั้น
เต้ยเป็นปอดบวมเลย
ไปไหนมึงไม่ลงไม่ลงเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
ถอดพี่
ลงมากูหนาวแล้ว
เต้ยตัดพอเหรอบอกว่าหนาวแล้ว
ไอ้รถลงมาเถอะ
ไอ้บอยไม่ให้ขึ้น
พี่ต่อเองต่อเองเลย นี่เดี๋ยวเคลียร์ทางให้เดี๋ยวเคลียร์ทางให้ก่อน
ระวังล้ม ระวังล้ม พี่เต้ยอย่าเพิ่งเอายกมาดิยกมาดิอะไรของมัน
ลูกร้องลูกร้อง
เคลียร์แล้ว
ร้องบอก
3 นาทีผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไมโครโฟนเนี่ย
ไม่ดีไฟช็อต
ไปเคลียร์มาเร็วเดี๋ยวพี่เอง
ไปเลย
เอาพี่โน้ตลงแล้วค่ะพี่โน้ตสมยอม
ปีละครั้งพี่
แล้วตอนกูลงมันไม่ลง
ไม่ผมพูดเลย ไปพี่ตอนนี้ไปด้วยกันพี่เราไปด้วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลงไปลงเองเลยกูลงเอง
ตุ้มเดือนตุ้มเดือน
พี่เต้ยไม่ไหวแล้วนะพี่เต้ยไม่ไหวแล้วพี่เต้ยบอก
กันไม่ดี
ดีเชื่อผม
น้ำมันจะเสียหาย
ไม่มีเสีย
ได้แม่มีเกงที่ต้องเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย
พี่ด้วยคน
มี
พี่ด้วยคน
ไปเนาะ
เดี๋ยวก่อนดิ
จริงก็แก้ผ้าเลยก็ได้
ไปเอง
อะไรเหรอ
ไปได้ไปด้วยกัน
เดี๋ยวลื่นเดินไปก่อนเลยมึงเดินก่อนแล้วกูลื่น
อ๋อเอาดิ
กูจะเอาไม้เท้ามึงนะ
เอาเชิญ
หาไม้เท้าให้กูก่อน
มือเท้าพี่เองเหรอ ไม่ได้แล้วเฮียทำมือเท้าพี่เอง
นี่
ลูกไปนอนก่อนเชื่อกู
จะทำให้พวกกูตกน้ำหนาวกันทำไมวะเนี่ย
ระวังเกงหลุด เอาฟังเพลงเลยเดี๋ยวจะเปิดให้
It's not a game, it's a rich thing.
ขอลูกก่อน เอาอย่าเพิ่งเตะกู ไอเรียบร้อย นี่ลากมาเหรอ นอนอยู่อ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ ไม่ได้เอามา
ไอ้เหี้ยบอกมึงไม่เอามา
มึงเป็นบ้าหรือเปล่าอยู่ดี
ไม่บ้าเลยเหี้ยอยู่นี่
คิดถึงอะไรกูขนาดนั้นกูอยู่สาวอยู่
แม่ขอลูกนึงขอลูกนึง
It's not a game, it's a rich thing.